อันนี้ลูกค้ามีผัวยัง
ไม่มี
อันนี้มีผัวแล้ว ไปทางอื่นต่อ ไอ้หนูมีผัวยังเนี่ย
มีแล้วจ้ะ
มีผัวแล้วเหรอ
จ้ะ
อ๋อขอโทษด้วยขอโทษด้วยงานเป็นงานถ้าวันนี้ก็มาบอกก่อนเลยว่าผู้การ ต๊มแซ่บก็มาทำงานอย่างเดียวเนาะรีวิวเรื่องเกี่ยวกับงานตัวเองบ้าง วันนี้ผมก็มาจัดตลาดนัดอยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่ข้างโลตัสหนองคาย เดี๋ยวผมจะพามาดูเอกลักษณ์ของตลาดที่นี่นะ จะเป็นประมาณว่า บ้านๆแม่ค้าบ้านๆเยอะมาก เดี๋ยวไปพาไปชมด้านใน ก่อนเลย สดๆใหม่ๆ นี่ผักบุ้งฮะอ่าผักบุ้งจีน อันนี้กันจออะไรกันเจอใช่ไหมนี
จองมี่กาดน้อย
บรรยากาศก็จะเป็นตลาดบ้านๆแม่ค้าบ้านๆขายของเยอะมาก อันนี้มีผัวแล้ว ไปทางอื่นต่อโป่งข้าวโป่งข้าวแตนไอ้หนุ่มทอดมาเองเลยใช่ไหม
ทอดเองพี่
อ๋อเอ้ยสำเนียงแปลกๆคนที่ไหนเนี่ย
โอ้คนแถวนี้แหละพี่ อุดรพี่ อุดรมีชัยพี่
ว่าใช่แม่งๆแล้วแซนด์วิชทอดอีกร้านหนึ่งอีกมุมหนึ่งอ่าจะเป็นประมาณนี้ โน่นผักอันนี้ปลูกเองเลยอ่า ไปกันต่อร้านผักห้าทหารเสือแพลนไปให้เขาดูหน่อยซิโอ้โห นี่หลังตลาดยังแน่นขนาดนี้แล้วดูข้างหน้าก่อน เริ่มคือ มันหมานปังๆหน้าหนาวเนี่ยเป็นหน้าขายของมันหมานเลยเดี๋ยวผมพาไปชมของใช้บ้างเป็นผ้ามือสองเนี่ยตาดีได้ตาร้ายเสียเสื้อวงเสื้อแบรนด์นะเว้ยเพียบเลยรองเท้ากลิ่นไอของตลาดนัดเนาะมันก็จะเพลินๆนะเนาะเป็นโครงสร้างของโครงเหล็กเนาะไปดูด้านในตรงนู้นต่อเฮ้ย ใบละหกสิบบาท ยี่สิบบาท ดูดิ เห็นไหมถูกๆเลยแม่ค้านี่ใบละเท่าไหร่ยี่สิบเหรอ โอ้ สวยๆเลย เสื้อผ้าก็จะอบอุ่นมากเลยครับโซนนู้นเห็นไหม ยาวขึ้นมาทางนี้เนาะต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ออนไลน์ขายดีมากแต่ต้องบอกเหมือนกันว่าตลาดนัดของเรา จับได้จับมานี่เห็นเห็นเลย คนละครึ่งก็รับนะนี่ แฟชั่นแฟชั่นเพียบเลย ไปดูทางนู้นได้ไปดูนู้นต่อ อันนี้ลูกค้ามีผัวยัง
ไม่มี
เห็นไหมร้านนี้เพียบเลย gift ชง gift shop มีน้ำหงน้ำหอมครบเลยเห็นไหมทางร้านดีมากไอ้หนูมีผัวยังเนี่ย
มีแล้วจ้ะ
มีผัวแล้วเหรอ
จ้ะ
อ๋อขอโทษด้วยขอโทษด้วย
จ้ะ
ก็เป็นประมาณนี้ฮะใครที่ผ่านไปผ่านมาทางนี้อยากแวะเข้ามาเดินช้อปปิ้งได้นะครับมีทั้งของกินของใช้หลากหลายอย่าไปออนไลน์เยอะมาตลาดนัดบ้างเนาะใช่ไหมพี่
ใช่ถูกต้อง
ห้าบาทสิบบาทห้าสิบบาทมีเป็นเซตด้วยใช่ไหมพี่นี่ดูดูดู
ใช่ค่ะนี่ห้าสิบบาท
นี่ห้าสิบบาทเป็นเซตก็มีพี่เพชร่
นี ห้าสิบบาท
โอ้ ถูกๆเยอะแยะอย่าออนไลน์เยอะมาดูตัวจริงด้วยตัวจริงเนี่ยคือจับได้เนี่ยจับได้เลยเห็นไหมเออแต่ถ้าเป็นแกะกล่องมาเราก็ไม่รู้จะตรงปกหรือเปล่า
สวยด้วยดีด้วย ใช่
เนาะเป็นประมาณนี้เลยครับตลาดนั้นเราก็บ้านๆประเภทสองหาบเร่แผงลอยโอเคไปไปทำงานอื่นต่อ